คน มีใครอยากได้สูตรสเต็ปผมไหมครับ สเต็ปของบาวัน คือผม ขอสูตรของบาวันมาครับ บาวันบอกปรับการตั้งค่าตามบาวัน แต่ผมจะไม่ให้ทุกคนดูนะ ให้ทุกคนทักไปหาเขา บางทีเขาอาจจะไม่ตอบเพราะว่าเขาเป็นคนดังบางคนอาจจะไม่ตอบบางคน เขาจะตอบเป็นตามเวลานะครับ นี่ครับ โอ้ย เน็ตปิง เน็ตไม่ดี เน็ตไม่ดี เน็ตไม่ดีเอาใหม่ มันลื่นเกิน เธอสวยเกินต้าน เธอน่ารักเกินไป ไป เอ้าจะยืนนิ่งทำไมวะ ผมก็ยิงหัวนะ เชื่อผมดิ นะมันจะยิงหัวผม เชื่อผมดิ มันไม่ตายวะ ห่าจะไม่เล็งหัวมัน อัดตัวแม่ง เริ่มมาโหแล้ว สวยอีเกิลนะ ก็ช่วงนี้ไม่ค่อย ถ่ายคลิปหลายวันต้องขออภัยด้วยนะ โอ้ยมันจะยืนแอคตี้ทำอย่างนี้โอ้โหปืนมันถืออยู่นะ ปกติบอทนะมันจะ ไม่อยู่นิ่งนะมันจะถือปืนไว้นะ ถ้าเกิดคนเน็ตตัวจริงนะมันจะถือปืน ไว้ มึงหล่อนไรมึงหล่อนไร อ่าฮ่าฮ่าฮ่า ไปไก่ก่อนอ่ะเชี่ย บางคนอาจจะกล่าวหาว่า ผมยิงบอทนะ แต่ผมไม่ได้ยิงบอทนะ แต่จริงๆแล้วฉันเป็นประธานบริษัท จบ จบไหมนะ มาเดี๋ยวทำให้ดูใหม่ มาหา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  โอ้ยแม่งไม่ช้าไม่ชงละไอ้สัส รำคาญ ตกไปซะ เสืออีเกิลอันดับแรกเราเล่นเสืออีเกิลเลยนะเสืออีเกิล ผมชอบแล้วก็เสืออีเกิล มันชอบยืนกันเป็นบอทจังวะ มันเป็นอะไรกันวะทุกคนที่ไอ้พวกที่มันชอบยืนเป็นบอทเนี่ย เพื่อ เหี้ย เพื่อ แล้วกูก็ยิงหัวตาย เพื่อ มาก่อนอีดอก ทุกคนบางคนอาจจะ อยากได้สูตรนะครับผู้ติดตามต้อง ครบ300ผมจะให้ดูให้สูตรยิงหัว Free Fire บาว <coughs> ใกล้จะ300แล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วย เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ รอบนี้ฝั่งมันได้เลือกปืน คอยดูนะครับ ผมจะว่าไม่ได้ปืน เฮีย ทางเรามันจะเลือกปืนให้ เราจะเป็นลากปืนไอ้นี้กัน เอาเคียลากไม่ขึ้น เจ็บเล็บเลยกู รอบนี้มันจะเอาจริงเปล่า พอดูนะพอผมได้สี่มันจะเอาจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ถ้าเกิดมันไม่เล่นนะผมก็จะออกเลยนะ ฮ่าถือปืนกูว่าชัดเจน แม็กกี้ไม่ถือปืนไม่ใช่เหรอ แม็กกี้ไม่ถือปืนไม่ใช่เหรอ ฮ่ามีพิรุธ กูว่าแล้ว ลูกซองสองกระบอกเลยละกัน อ้าว What the fuck? มีใครแบบเล่นจริงๆไหมวะ กูอยากเจอแบบคนโหดๆ เฮ้ย เบื่อแล้วเลย แต่จะกินส้นตีน มันเออเด็ก เออเด็กว่ะ ไม่ได้เล่นสักครั้ง มันเออเด็ก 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 ลองนี้เราจะลองเล่นเป็นปืนสไนเปอร์นะ เฮ้ย นี่ไง เจอแล้ว เจอแล้ว มันเล่นแล้ว เจอคนที่มันเล่นแล้ว อัดตัวไม่ได้นะ ขอไม่อัดตัวดิโอ อัดตัวอย่างเดียว อันนี้ไม่ไหวเลย ไม่ไหวเลย เออ ต้องยิงหัว ต้องงี้สิ เออ ยิงหัวแอคเลย เย็ดแค่ยิงหัวครั้งเดียวแอคอะ โคตรเจ๋งอะ โอ้โห มึงดูกูนี่ ยิงหัวแบบไม่ได้ฟลุกด้วยนะสัส มึงดูกู กูยิงหัวได้กูแอคเลย อ่ะ What the fuck? มันแอคบ่อยจังวะ เอาดิ เออ ปืนเหี้ยเออเด็ก ปืนเออเด็ก โอ๊ย ไม่เป็นไร เออ ทำไปก่อนนะ มึงก็รู้มึงยิงได้ มึงยิงหัวเป็น อ้า เหี้ย ตัวอีก อ้าว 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 เขาไปตึง อ้าว ไอ้สัตว์ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวรอบนี้เราอ่อนให้มันไปก่อนนะ อ่อนให้มันไปก่อนละกัน เป็นแบบยิงเออเด็ก โอ้ย เก่งอ่ะ โอ้โห โคตรเก่งพี่ ทำไมพี่ตึงจังครับ รอบตัดสินแล้ว โอ้โห พี่โคตรเก่งเลยครับ อุ้ย บาวันปะเนี่ย ผมยอมแพ้เลยนะเนี่ย ผมยอมแพ้เลยฮะ นี่เป็นบาวันนี่ผมยอมแพ้เลยเนี่ย จะแอบทำไม จะเพื่อ อ้าว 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 ตัว โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย